โตชิแฟนกระแตอาสยาม ไม่ใช่แค่แดนเซอร์ธรรมดาแต่เป็นทายาทโรงงานผลิตเครื่องสำอางที่รวยมาก เป็นแชมป์ลีลาศของประเทศไทยเคยลงแข่งระดับโลกที่อเมริกา เป็นคนออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินดังๆอีกหลายคน ซึ่งแบรนด์เครื่องสำอางของกระแตก็ผลิตจากโรงงานของคุณแม่โตชินั่นเอง เรียกได้ว่าโตชิและกระแตนั้นเป็นคู่รักคู่บุญที่เคียงข้างกันแล้วมีแต่พากันเจริญก้าวหน้าสุดๆ พอเต้นคู่กับกระแตมานานกว่า สิบสอง ปี จนกระแตขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแม่สายแดน โดยกระแตก็เพิ่งจะเปิดเผยว่าจริงๆแล้วโตชิไม่ได้ทำอาชีพแดนเซอร์ แต่ที่ต้องมาเต้นเพราะเธอไม่ไว้ใจคนอื่นให้มาอุ้มตีลังกา จึงเลือกโตชิด้วยความสนิทสนมเคยเรียนเต้นคลาสเดียวกันมาก่อน ทำให้เธอทาบทามเขามาร่วมเต้นในวง ทีแรกโตชิก็ไม่ค่อยอยากจะมาเต้นให้สักเท่าไหร่ด้วยความที่แนวเพลงเป็นลูกทุ่ง แต่สุดท้ายก็แพ้ทางลูกอ้อนลูกใจยอมมาเต้นให้กระแตเพียงคนเดียว พร้อมทั้งคอยดูแลหัวใจศิลปินไปในตัว แถมยังเผยอีกว่าที่เห็นโตชิเต้นแบบทุ่มเกินร้อยค่าตัวก็ไม่ได้อีกเด้อ มาด้วยใจล้วนๆเต้นฟรีไม่คิดตังค์นั่นเอง
มาเต้นเป็นแบบเป็น guest dancer ให้พี่แต่อะเออแต่ว่าพี่แต่ก็ไม่จ่ายตังค์ไง
และไม่ได้รับงานแดนเซอร์ทั่วไปอีกด้วย ฟังแล้วก็บอกเลยว่า story ของซีดกระแตชวนให้ตาร้อนกันซะจริงๆ นี่แหละศิลปินและแดนเซอร์ที่ถูกต้องทำถึงและวางตัวดีมาก แทบไม่เปิดตัวแต่ก็ไม่ได้ปิด เพราะมักจะลงคลิปเต้นคู่กันมาให้แฟนเพลงได้ชมตลอด เคมีเข้ากันลายเต้นก็สวยงามดูแข็งแรงและมีเสน่ห์แบบละสายตาไม่ได้เลย ที่สำคัญคือไม่ได้เต้นแบบล่อแหลม แต่เต้นน่ารักกรุบกริบพอหอมปากหอมคอและยิ่งไปกว่านั้นโตชิก็ยังเป็นคนที่ช่วยดูแลระบบหลังบ้านให้กับธุรกิจของกระแต จนเติบโตจากทีแรกเป็นเพื่อนสนิทมาสู่ partner ในชีวิตและ partner ธุรกิจที่คอยส่งเสริมกันเป็นอย่างดี
ยังมีเขา support ตลอดเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตขึ้นด้วย
ต้องบอกเลยว่าที่เห็นกระแตได้ทำตามความฝันจนสร้างบ้านสุดอลังการราวกับวังได้นั้น ก็เพราะมีโตชินี่แหละเป็นกำลังใจดีๆให้กัน ส่วนเรื่องแต่งงานที่หลายคนพากันจับตามองกระแตก็ลั่นว่าขอให้ธุรกิจเราทำยอดทะลุพันล้านซะก่อน จะ grand opening พร้อม wedding ต่อเลย
ตั้งเป้ากับตัวเองแล้วก็แฟนว่าเราจะทำให้ถึงพันล้านแล้วเปิดตัวเลย
ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นให้ขยันทำกินกันต่อไป เชื่อว่าคงไม่ไกลเกินฝันอย่างแน่นอน ดูจากตอนไลฟ์สดขายของด้วยกันแล้วเห็นเลยว่าโตชิทุ่มเทเกินต้าน ขนาดยอมเป็นโมเดลให้กระแตทดลองลิปสติกลองแป้งกับตนเองไปเลยจะมีแฟนหนุ่มสักกี่คนที่พร้อมเป็นทุกอย่างให้กับผู้หญิงของเขาขนาดนี้ และเหนือสิ่งอื่นใดคือความหล่อความขาวออร่าของโตชินี่แหละ ที่ทำเอาเงินในกระเป๋าแม่แม่สั่นพากันสั่งซื้อรัวๆ ซึ่งโตชินั้นก็เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน แถมยังเป็นหนุ่มเหนือชาวจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีอายุ สามสิบสาม ปี วัยนี้กำลังเนื้อทองสุดๆ เขาเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน มี passion ในการใช้ชีวิตเติบโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆนี่แหละคือที่มาของคำว่าจงหัวสูงในการเลือกคู่ชีวิต แล้วชีวิตจะดีขึ้นตามกระแตได้พิสูจน์แล้วล่ะค่ะ
ในคืนส งจันทร์ส่องระยิบ